ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับผมวันนี้นะครับช่างกบ จะพา ซ่อมนะครับเป็น บอร์ดตู้เย็น
ได้
LG inverter นะครับผม แล้วก็ LG Hitachi หรือเปล่าเนี่ย
บ่แซ่บ
ตัวนี้บอร์ด Hitachi เป็น
บ่เราใส่อยู่ก็ได้
แผงเครื่องซักผ้านะครับเป็น เพื่อนช่าง
เราบ่เราได้มาขายอยู่บ่วะ
นะครับ เป็น FC แล้วก็เป็นเพื่อนช่างส่งมาให้ซ่อมนะครับผม
นี่แหละ
รุ่นไหนไม่รู้นะครับ
ได้สิสั่งกับเราวะ
เป็นเพื่อนช่างบอกให้เช็คดูให้หน่อยว่ามันไม่ติดนะครับผมเปิดไม่ติดเดี๋ยวค่อยเช็คกันอีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับ
โอ้ยไปสั่งอยู่
พอดีแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้นี้นะครับผมก็เลยเอามาให้ดู รับซ่อมเหมือนกันนะครับผมของฮิตาชิ ของซัมซุงของ LG นะครับบอร์ดพวกนี้นะครับผม บอร์ดมันเหมือนพวกฮิตาชินะครับน่าจะเป็นฮิตาชิจริงๆเลยครับ ดูนะครับเนี่ยโค้ดมันฮิตาชิ นะครับ แล้วก็ บอร์ดนี้เจ้าเดียวกันนะครับกับฮิตาชิเมื่อกี้นี้ส่วนบอร์ดนี้มาจากเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ไม่มี IC อะไรมาเลย IC APM ก็หายนะครับผมมาจากเชียงใหม่ เดี๋ยวจะซ่อมบอร์ดตัวนี้ก่อน เร่งให้ เพื่อนช่าง พี่คนนี้ก่อนนะครับผมมาจาก อะไรยะลาเปล่า นะ มาจากภาคใต้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเช็คตัวนี้ดูนะครับผมว่าอาการเป็นอะไร ตัวนี้เก็บไว้นะครับผม ดูใกล้ๆ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะซ่อมนะครับเราก็ต้องมาเช็คในส่วนของไฟนะครับผม ตั้ง เดี๋ยวขอต่อหาสาย นะครับมาต่อก่อน มันจะมีนะครับที่เคยบอก2คลิป3คลิปแล้วล่ะครับผมซ่อมบอร์ด กี่คลิปไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันจะมี ในส่วนตัวนี้CN ตัวนี้บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นคนละรุ่นนะครับผม เวลาสั่งซื้อถ้าเป็นบอร์ดใหม่เนี่ย ถ้าเป็นแบบบอร์ดใหม่นะครับถ้ามันเสียจริงอะนะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับเป็น part นะครับมันจะเขียนว่าEBR 8223043 043นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ พอดี พี่ เป็นลูกค้าที่เขา เอา เตาอบไมโครเวฟมาซ่อมครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับถ้าได้ซ่อมนะครับผม <coughs> ถ้าซ่อมไม่ใช่ถ้าได้ซ่อมถ้า ซ่อมวันไหนก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมมาดูอันนี้ต่อนี่ ตรงนี้นะครับที่เป็น part นี่ตรงนี้ ตัวนี้ช่างกบถาม <coughs> ในเพจดูแล้วตัวนี้ ราคาบอร์ดอยู่ที่ 2,600 บางเจ้าก็ 3,000 เลยนะครับแต่ในเพจของช่างกบ เป็น น้องที่ขายนะครับตัวนี้ 2,650 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ โค้ดไอ้ข้างบนจะเหมือนกันนะครับ EBR 8223 แล้วก็ข้างล่างนี่จะต่างกันก็ 04 0443 0447 0 427 อะไรก็ประมาณนี้ครับอันนี้แต่โค้ดนี้แพง 2,000 กว่าบาท <coughs> ส่วนตัวนี้ไม่รู้โค้ดอะไรนี่ไง EBR 822304 ไม่น่าจะใช่ 04 23 อะไรไม่รู้นะครับต้องอันนี้น่าจะซ่อมเอาแต่ว่าไอ้ซิงค์เนี่ย <coughs> มีในกล่องนะครับไม่รู้โค้ดอะไรเดี๋ยว มันทิ้งอยู่ในกล่องเป็นไรครับ สองบอร์ดนี้จะ <coughs> คนละรุ่นนะครับคนละรุ่นจะแทนกันไม่ได้นะครับผมแทนกันไม่ได้ ดู IC supply ตัวนี้มันจะเป็นแบบ7ขา ที่เคยซ่อมบ่อยนะ แบบนี้ช่างกบจะซ่อมบ่อยมี IC 7ขา <coughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นนะฮะ รุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะครับเป็น IC supply IC switching นี่จะแบบแบนๆเงี้ยนะครับผม ต่างเพื่อนน่าจะแพงไม่เคยซื้อด้วย <coughs> มันมาน่าจะเป็นตัวใหม่พวกนี้ มาดูกันวิธีการวัด ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ overload ใส่ต่อตรงมันจะเป็น overload ตรงนี้นะครับ overload ก็คือตัว ตัดไฟเผื่อคอมมัน มีปัญหานะครับคอมมีปัญหา มันก็จะตัดนะครับ <coughs> เรียก overload ก็เอาแล้วเอาอีกอย่างมาก แล้วก็ต่อตรงเลยนะครับ ต่อเข้าไปถ้าไม่ต่อตัวนี้ก็ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับผม เผื่อช่างมือใหม่ดูนะครับตัวนี้นะครับผมก็เลย ละเอียดคลิปนี้นะครับ วิธีการต่อก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็มาต่อในส่วนของ จะเป็นปากคีบเอาก็ได้นะครับคีบตรงนี้นะครับผมแต่ช่างกบบอกว่ามันหลุดง่ายนะครับก็ต้องบัดกรีเลย ครับ กรีใส่เลยนะครับผม เวลาเรา เอาหงายท้องลงเงี้ยเราต้องบัดกรีนะครับจะแน่น โอเค ครับ อันดับแรกนะครับเราก็ มาวัดไฟนะครับวัดไฟในส่วน 5 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์แล้วก็ มี 5 โวลต์ 12 โวลต์ นะครับเดี๋ยววัดไฟ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 12 โวลต์นะครับแล้วก็ 15 โวลต์นะครับ โอเคเสียบปลั๊กก็ต้องเสียบ ผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับหลอดผ่านนะครับผม แป๊กรีเลย์ทำงานนะครับ ไม่ต้องไปนับไอตัว LED แล้วล่ะครับเช็คอย่างเดียวนะครับผม เอาเป็น15 โวลต์ก่อนนะครับ 5 โวลต์ก่อน สลับ 15 โวลต์มีไหมเอ่ย ปึ๊บมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า15 โวลต์5 โวลต์12มีปกติ 15.21 5 โวลต์นะครับ5 โวลต์ ปั๊บเข้าให้5 โวลต์5 โวลต์นะครับโอเค12 โวลต์มีไหม โอเค12 โวลต์ปกตินะครับผม12ก็ต้องมี5 โวลต์ IC regulate มันจะมี สองตัวนะครับ เลี้ยง CPU ฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยง CPU ฝั่งควบคุมทุกอย่างนะครับแล้วก็มาเลี้ยง IC CPU ฝั่ง inverter นะครับ โอเคปกติต่อไปเราก็มาวัด <coughs> ในส่วนของ IC IPM ปกติไหมปกติจะได้12 13 โวลต์นะครับเทียบ ground เทียบไฟ300ก็คือลบไฟ300แล้วก็มาวัดทีละขา ปาบเข้าให้15 โวลต์โอเค ปาบเข้าให้โอ้ อันนี้309 โวลต์ ถือว่าสูงมากนะครับ ป้าบเข้าให้15 โวลต์โอเคสองขานี้ปกตินะครับสองขานี้ปกติ เดี๋ยวนะครับ ขอถอดแป๊บหนึ่ง ขากลางนะครับขากลางมันเป็นขา V นะครับขา W กับขา U ปกติขากลางเป็นขา V นะครับ ผิดปกติไฟออก300 โวลต์คือผิดปกติ IC IPM ที่แน่ๆเสียแน่นอนครับผม <coughs> นะครับ ป้าบ ได้ประมาณนี้ ขานี้ก็ได้ประมาณนี้ส่วนขานี้300 โวลต์ก็คือผิดปกติครับผม โอเค เดี๋ยวช่างกบจะลองใช้ Component Tester วัดโดยยังไม่เปิด ยังไม่จ่ายไฟเข้านะครับวัด12 13 โวลต์วัด15 โวลต์5 โวลต์แล้วก็12 โวลต์ปกตินะครับ เดี๋ยว discharge ก่อนนะครับเผื่อไฟค้าง ทำให้ Component Tester มันช็อต โอเคไม่มีไฟแล้วนะครับ เรามาวัดโดยที่ว่า ต้องใช้มิเตอร์นะครับ บางทีวัด ไฟมันมีปกติทุกจุดนะครับก็คือได้ขานี้ก็ได้13ขานี้ก็ได้13ขานี้ก็ได้13ก็ต้องว่ากันอีกทีนึง นะครับ อันนี้ขานี้ขากลางขา V ได้เยอะมาก300 โวลต์ มาดู Component Tester นะครับ แป๊บหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ใช้เครื่องมือบางทีเราไม่ต้องป้อนไฟเราก็ใช้ตัวนี้วัดได้นะครับมาดูสัญลักษณ์มันเคลิ้มมันนะครับผมเทียบ ground นะครับ เราก็เทียบทีละขา ขาแรกก่อน จะได้ประมาณนี้ครับผมขาที่สอง นี่เห็นไหมมันเป็นเส้นตรงนะครับ ถือว่ามีปัญหาแล้ว ขาที่สาม เนี่ยเห็นไหม WVU ขา U นี้ปกติโอเคได้ประมาณนี้ เหมือนไดโอดแล้วครับ ขา V ได้ประมาณนี้ขา W ได้ประมาณนี้ IPM เสียนะครับผม โทษทีครับผม ขากล้องทำไมโยกเยกอย่างนี้เอาไหมโยกเยกโอเค ครับแล้วก็มาลองเปลี่ยน ICPM ดูนะครับผมโอเคนะครับผมเราได้เตรียม IPM มาแล้วนะครับ เบอร์ SIM นี่ไง SIM 6822M นะครับผมโอเค เรามาถอด IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับผมถอดยากมากนะครับ ขอถอด IC แป๊บหนึ่งวิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับใช้ดูดตะกั่วถอด นะครับแล้วก็เอาตะกั่วใส่เยอะๆนะครับใส่เยอะๆแล้วก็เอา ไอ้นี้ เอานี้มาทาเต็มเลยแล้วก็แช่ไว้นิดนึงโยกโยกโยกขามันจะโยกโยกนิดนึงแล้วก็ดูดตะกั่วขึ้นมาเลย อย่าเพิ่งเอาซิงค์ออกนะครับเราก็ขยับขยับมันจะขยับได้แล้วเราก็ให้ขามันช่องว่างตรงให้มันมีช่องว่างนี่มันจะขยับได้แล้วนะครับ ขยับได้แล้วมันโยกเราก็โยกโยกนี้ให้มันโยกทุกขาเราค่อยดึง เราโยกโยกดูนะครับโอเค พอมันโยกทุกขาแล้วก็ค่อยตีกระแทกนี่มันโยกทุกขาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เราทำให้มันเป็นรูเงี้ยเห็นไหมครับเราโยกโยกโยกข้างล่างโยกซิงตัวนี้ ค่อยโยก นี่มันโยกทุกขานะครับถ้าโยกได้ทุกขาเราดูแล้วค่อยๆเอากระทุ้งกระทุ้งนี้ครับ ค่อยๆออกมันจะออกเองนะครับค่อยๆนะครับอย่าให้ขามันงอ จะได้ออกง่ายเริ่มออกแล้วนี่ครับ กระแทกกระแทกให้มันค่อยๆลง นะครับ ค่อยๆนี่ออกมาแล้วเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นะ ลายปริ้นไม่ขาดสวยงามเลยเห็นไหมครับ ไม่ขาดไม่แหว่งเงี้ยยิ่งลายปริ้นมันเล็กนะครับเห็นไหม เล็กมาก นะครับสวยงามโอเคเดี๋ยวล้างโอเคครับ ใส่ก่อนนะครับผมตัวนี้วางไว้ก่อน ใส่ก่อนขามันตรงไหมนี่รู้สึกขาจะบิดบิด เบี้ยวเบี้ยว นะ พอดีมันใส่โฟมมาแล้วมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ล้างเรียบร้อยครับผม เราก็ใส่นะครับเพื่อที่จะลองดู ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขัดกลี สวยงาม ล้างขัดกลีแล้วก็มาวัดกันดูครับขัดกลีอย่างสวยงามล้างให้สวยงามนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับผม อย่าให้ติดกันโอเคเรามาทำการทดสอบกัน แล้วมาวัด Component Tester ก่อน ว่ามันจะเหมือนกันไหมนะครับเหมือนกันไหม นะเสียบก่อน <coughs> ขากลางขา U ขา V นะครับที่มันไม่เหมือนเพื่อน ขากลาง นะครับมาดู ปึ๊บ ใช้ Component Tester ให้เป็นประโยชน์นะครับให้เป็นประโยชน์ นะครับ โอเค เทียบกราวนะครับ300 โวลต์นี่ไงครับ เห็นไหมครับเหมือนเพื่อนเลยอันนี้ ขาหนึ่ง U ปกติ V ปกติ W ปกติโอเคเหมือนกันเดะเลยนะครับ มาใกล้ๆ ฝั่งนี้มันจะเป็น สัญลักษณ์แบบนี้ไม่ใช่ตรงแบบเหมือน ครั้งแรกนะครับก็คือมันช็อตมันมีปัญหามันไม่ได้ช็อต มากครับมันช็อตแหละครับมันรั่วแบบความต้านทานมันน้อย นะครับโอเค เรามา test กัน ครับแป๊บหนึ่งมาใส่ sink ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันแห้งปกติหมดทุกอย่างนะ พอมันแห้งทุกขานะครับผมที่ล้าง ไป ครับเดี๋ยวมันเป็นความชื้นเดี๋ยวมันช็อต มีปัญหานะครับผม โอเค แห้งแล้วก็ ใส่ซิงค์เลยฝั่งไหนไม่รู้นะครับใส่ได้ทุกฝั่ง แปะอย่างนี้ เหมือนเดิมแหละครับ น็อตขัน เข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วโอเค ปกติน่าจะเป็นรุ่นเก่าอ่ะรุ่นใหม่นะครับรุ่นนี้มันซิงค์สีดำแต่รุ่นพวกนี้เป็นซิงค์สีขาวนะครับซิงค์สีขาว ทดสอบดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม เริ่มเลยเราก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เทียม ปึ๊บ ดูการทำงานของหลอดช่างกบจะใช้หลอดนี้นะครับ หลอด ตัวที่ช่างกบทำก็ได้หลอดไฟ5 วัตต์นะครับ เอาหลอดวัตต์ต่ำๆนะครับไฟจะได้สว่าง ถ้าหลอดวัตต์สูงมันจะความสว่างจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะสลับไปสลับมาคือมันทำงานแล้ว 3 วัตต์ 5 วัตต์ก็ว่าไปมาดูหลอด ครับ ไฟก็คือปกติหมดแล้ว ไม่มีปัญหานะครับนี่ก็ เซ็นเซอร์เทียมนะครับ IR เสียบปลั๊กเลย ผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับหลอดผ่านด้วย ปึ๊บ กดปิดที่นี่ โอเคนะครับมาปิ๊บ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 ขึ้นมา คือใช้ได้ เดี๋ยวใช้หลอด <coughs> หลอดใหญ่ดูเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ กดปั๊บ ดูนะมันกระพริบตรงนี้มันจะกระพริบเรื่อยๆนะครับ LED ตัวนี้ LED 2จะกระพริบเรื่อยๆนะครับผม หาหลอดไอ้นี่มันจะสว่างสวยงาม รูหลอดตัวนี้นะครับอันนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งมันหลุดนะครับมันเลยไม่ติดนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งหลุดออกนะครับมาดูใหม่ ครับ แต๊กๆครั้งสองค่อยกดนะครับ กดเลย ติดแล้วเห็นไหมครับ โอเค ค้างละ ค้างละ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถ้าอย่างนี้คือใช้ได้นะครับผม ถึงบอกให้ใช้หลอดที่วัตต์ต่ำๆนะครับ มันจะได้เห็นแสงถ้าวัตต์สูงมันจะมองไม่เห็นแสงนะครับนี่ ค้างละใช้ได้ ถ้าเป็นหลอดไส้อย่างนี้มันจะค้างติดและค้างนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ คือติดไม่ค้างมันจะดับนะครับมันจะส่วนมากจะดับ นะครับผม เกิดค้างทำงานนะครับ เดี๋ยวจะวัดตัวสัญญาณพันว่ามันพันมันออกยังไงเดี๋ยววัดให้ดู นี่ครับโอ้ดับไปแล้วแป๊บหนึ่ง พันจะเป็นแบบนี้นะครับ จริงมันเหมือนสัญญาณพันสี่เหลี่ยมนะครับมันจะขึ้นลงเงี้ย ความถี่ก็ประมาณนี้100 100กว่า50 100 150ประมาณนี้ครับนี่จะขึ้นเนี่ยพันจะออกมาเป็นประมาณนี้ โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็คงต้องจบคลิปนะครับแนวทางเล็กๆน้อยๆ นะครับในการทำ ทดสอบให้ FC หรือเพื่อนช่างได้ดูนะครับแล้วก็ สามารถส่งมาซ่อมกันได้นะครับผม ขอปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ รับชมคลิปช่างกบนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม